โตเร็วเป็นกอง <laughs> แม่เปิ้ลหนูไปไหนอ่ะ แม่เปิ้ลหนูนี่ไปทางโน้นแล้ว แม่เปิ้ลไม่อยากให้กินนมนะ แม่เปิ้ลเบื่อว่าหนูกินนมกันเก่ง กินนมกันไม่ได้หยุดเลย ให้กินอะไรไปแล้วก็ท้องก็เป่ง แล้วก็ยังเจอแม่ก็ยังจะกินนมแม่มันอีก ฮ่า